Work with Meen นะครับ
มีความสุขค่ะโต๊ะอย่างนี้
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีนมาถ่ายงานกับ estCola นะครับ ก่อนที่เราจะมาถ่ายกันนะครับผมก็ทำการติดเล็บครับ เล็บแบบว่ามีเล็บในการถ่ายทำวันนี้นะครับลุควันนี้ก็แบบนี่มีเลข 88 ด้วย เป็นลุคแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อย แล้วก็แบบแต่งหน้าเหมือนแบบโดนแดดมาหน่อยๆแบบไม่เกรียมไม่เกรียม Work with Meen นะครับผมวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
งานแต่ละงานที่ผมถ่ายนะครับผมก็จะมีขั้นตอนหลายๆขั้นตอนนะครับผมวันนี้ผมก็จะพา
มาดูกันนะครับ เพราะวันนี้เป็นแบบ Work with Meen นะครับผม เจอกันครับ
เยี่ยมมาก อุ้ยจังหวะที่ใส่ความรู้สึกนั้น เยี่ยมมาก ขอกระป๋องติดปากเลยได้ไหมน้องเมนกระป๋องติดปาก
พร้อมนะหนึ่งสองแต่ติดปากหนึ่งสองสาม ดี มีความสุขค่ะโต๊ะอย่างนี้ อย่าเล่นนะ
มีน
เอาใหม่
ตาลืมตาสลับไปแล้วมีน
หนึ่งสองสามเหมือนเวลามีคนถ่ายสัมภาษณ์ มีนคะ
ไปตากแดดที่ไหนมา
ชาเปิดแฟลชให้เขาซื้อทำคอนเทนต์อยู่
แดด
เติมเข้าไปอีกแต่ไม่มีอะไรนะในนี้ไม่มีอะไรทำแกล้งปัดเลย
เอาความสดชื่นก่อนแล้วนะค่อยๆปรับค่อยมีอะไรค่อยปรับขึ้นปรับลงหรือว่ากันนะ เอาซ้ำ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มาถูกทางถูกทางถูกทาง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เยี่ยมมาก นี่สายตามาแล้ว
นั่นแหละโอ้ย
ทำหน้าแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหม เสร็จแล้วเหรอมันลุกแรก
ใช่ครับคิวแรกเรียบร้อยแล้ว
นี่แบบตาย อ๋อเออ แต่ว่า ต่อไปเดี๋ยวถ่ายรวมกับใครพี่เจฟ
เจฟก็พี่สไปร์
เออ
ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ
อันดับแรกดื่มก่อนดื่มแล้ว เงยหน้ามองแรงอย่างนี้หน้าเราหล่อฝั่งไหน หันหน้าข้างที่หล่อหันหน้าข้างที่เรามั่นใจ ดีโน้มไปโน้มมาโน้มมาโน้มไปขยับไป ดีมากนั่นแหละดี ต้องมานี่พี่เสริมนิดเดียวนะตอนนี้เราค้างอย่างนี้นะเราออกบ้างเข้าบ้างนิดหน่อยแค่นิดนึงจะได้มีอะไรที่มันแตกต่างไปพร้อมแล้ว1 2 3สู้มา เข้าปากเลยลูกดื่มจริงเลยลูก มาช่วยกันช่วยกันมา มีเธอต้องย่อขานะเธอเป็นนักบาสเธอทรงตัวได้ดีนะฉันรู้เพราะ1 2 3ใช่ มือขึ้นมา1 2 3มือข้างนู้นอย่างนี้หน่อยเหมือนชนะแล้วอ่ะ1 2 3ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ย สองทีขอใกล้หน้าขึ้นขอใกล้หน้าขึ้น
หนุกป่ะหนุกป่ะ
ถือว่าวันนี้คือ ขำแน่นอน
แต่ว่า
ร่างกายเป็นอะไร
ร่างกายเป็นอะไรวะเนี่ย
โยกหน่อยโยกหน่อยมีโยกหน่อย โยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวา มาพร้อม1 2 3
อ่ะช็อตรวมก็จบไปครับน้องชาย
ครับผม
ในเวลา 3:30
ไปกันแต่ยังไม่เสร็จนะไปยังไม่เสร็จ
เหลืออะไรอ่ะพี่ชาม
เหลือไว้ทำไม
เหลืออีกเยอะอยู่
หรอ พี่ไปก่อนนะ
ฮะ ฮะ
ผมก็จะไปด้วย บ๊ายบาย
ซีนสุดท้ายนะครับ ของหนุ่ม
หัวเรามาก เยี่ยมมากลงมาหน้านิดหน่อยได้
เอ๊ะปิดหน้าขวานิดเดียว อยากขยับนะ
4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม สุดท้ายแล้วป่ะ
บอกให้ยืนนิ่งๆเดี๋ยว continue
อ๋อห้ามขยับ ห้ามขยับเอ้ยเป็นกระจก ห้ามขยับเลยเดี๋ยวบอกเบี้ยว
ขยับได้ยัง
<laughs>
ก็จบไปแล้วนะครับกับ Work with Meen นะครับผมวันนี้มีนมาตั้งแต่ตอนบ่ายสามบ่ายสามครึ่งจนตอนนี้กี่โมงอะสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมก็วันนี้ได้ไปหลายรูปเลยครับแล้วแต่ว่าเขาจะใช้อะไร <laughs> ติดตามด้วยนะครับผมได้ขึ้นบิลบอร์ดแล้วทุกคนใครขับรถว่างๆอะไรก็มองหาบิลบอร์ดผมนะจริงๆอ๋อตั้งใจขับรถก่อนครับ
เขาตั้งใจขับรถ
<laughs> ครับผมก็แต่ถ้าแบบว่าติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ยก็ถ่ายมาแล้วก็แท็กมาด้วยได้นะครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มีนก็จะไปถ่าย TVC ของ estCola นะครับผมก็บรรยากาศจะเป็นไงไปดูกันนะครับ
finish look แล้ว
ใช่ครับนี่ก็เป็นชุดที่ใส่ถ่าย TVC วันนี้นะครับผม ครับผมเป็นซีนมองท้องฟ้าแล้วก็มองกล้อง
มองยังไงเมื่อกี้มองท้องฟ้าไง แล้วมองกล้องยังไง
ถ่ายถึงตอนไหนแล้วนะ
ถึงคิวของผมเลยครับ ไปครับ ไปครับ
มีนแบบเครียดๆหน่อยนะแบบก้มๆหน้าหน่อยแบบไม่มั่นใจเพราะกลัวแบบเขาใหญ่มากข้างหน้านะครับ And action มีนก้มหน่อยก้มหน่อย
เหงื่ออย่าออกป๊อปบอก
ทาทูเล่นไงให้เหงื่อไม่ออก
เลยดื่ม and มองกล้องหนึ่งเย่ดี ประมาณนี้ครับพร้อมแล้ว
And action.
And โอเคดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการถ่าย TVC ของ estCola นะครับผมก็วันนี้สนุกมากเลยนะครับ ก็ฝากติดตาม TVC ของ estCola ด้วยนะครับเจอกันครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสามสู้มา เข้าปากเลยลูกดื่มจริงเลยลูก ยกหน่อยยกหน่อยมียกหน่อย ยกไปทางซ้าย